สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะมาเล่นการละเล่นไทยกระต่ายขาเดียวกันค่ะ ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ เราต้องสุ่มหาตัวผู้ที่จะมาเป็นกระต่ายก่อนค่ะ โดยการโอน้อยออกนั่นเองค่ะ ใครที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ จะต้องออกไปค่ะ นี่ออกไปแล้วเรามาดูกันสิคะว่ามีใครบ้างที่เป็นกระต่ายนี่ไงน่ารักดุกดิกเลย กระต่ายนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูวิธีการเล่นกระต่ายขาเดียวกันค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการเล่นกระต่ายขาเดียวนะคะ เราจะให้ผู้เล่นนะคะอยู่ในพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมให้พอดีกับจำนวนผู้เล่นและไม่ให้กว้างจนเกินไป แล้วก็สำหรับข้อควรระวังนะคะ ควรที่จะถอดถุงเท้าก่อนการเล่นค่ะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บการหกล้มนะคะ คนที่เป็นกระต่ายนะคะ จะต้องกระโดดขาเดียวไล่จับผู้เล่น โดยผู้เล่นนะคะ สามารถวิ่งหนีได้แค่ภายในบริเวณกรอบสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้เท่านั้นค่ะ ถ้าผู้เล่นคนใดนะคะ โดนกระต่ายจับได้และกระต่ายสามารถข้ามเส้นได้ ผู้เล่นคนนั้นนะคะ จะต้องออกจากการเล่นทันทีค่ะ และถ้ากระต่ายเหนื่อยนะคะ ก็สามารถที่จะวิ่งเอามือมาแตะเปลี่ยนตัวให้กระต่ายอีกตัวนะคะ ไปไล่จับแทนได้ค่ะ โดยผู้เล่นนะคะจะสามารถช่วยกันจับกระต่ายนะคะ เพื่อพยายามดึงขาอีกข้างของกระต่ายนะคะ แตะลงพื้นค่ะ ถ้าขาอีกข้างของกระต่ายแตะลงพื้นได้ กระต่ายตัวนั้นก็จะต้องออกจากเกมทันทีค่ะ แต่ถ้าผู้เล่นนะคะไม่สามารถดึงขาอีกข้างของกระต่ายแตะลงพื้นได้ ผู้เล่นที่สัมผัสกระต่ายนะคะ ก็จะต้องออกจากเกมโดยทันทีค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า วันนี้ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะ ระหว่างเจ้ากระต่ายกับผู้เล่นค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่ากระต่ายของเราจะได้เปรียบซะมากกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เหลือผู้เล่นแค่2คนเท่านั้นค่ะ ดูซิว่าเจ้ากระต่ายตัวนี้นะคะ จะสามารถจับผู้เล่นทั้งสองนะคะ ได้ในเพียงครั้งเดียวหรือไม่ อ้าว อุ้ย เจ้ากระต่ายนะคะ สามารถที่จะจับผู้เล่นทั้งสองคนนี้ได้ในครั้งเดียวค่ะ และฝ่ายที่ชนะก็เป็น เจ้ากระต่ายนั่นเองค่ะ เย้
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการละเล่นพื้นบ้านกระต่ายขาเดียวนะคะ การละเล่นพื้นบ้านกระต่ายขาเดียวนะคะ จะได้ทักษะแล้วก็พัฒนาการในด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ
ค่ะทักษะแรกนะคะก็คือทักษะด้านสังคมค่ะ จะสร้างความสามัคคีกันค่ะ ในการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมค่ะ
ค่ะส่วนทักษะที่สองนะคะก็คือทักษะพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือ นิ้วมือค่ะนำมือไปดึงเพื่อนหรือว่าไปแตะเพื่อนออกมาค่ะ ส่วนกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะก็คือขา ใช้ในการทรงตัวขาเดียวค่ะ แล้วก็มีความคล่องเปลี่ยนท่าคล่องแคล่วว่องไวค่ะ
ค่ะสำหรับจังนะคะก็คือทักษะการทรงตัวค่ะ เด็กที่มีทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แข็งแรงนะคะ จะทำให้มีความคล่องแคล่วว่องไวในการกระโดดขาเดียวและมีความทรงตัวได้ดีค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นทักษะการคิดและแก้ปัญหาค่ะ เด็กนะคะจะได้คิดแก้ปัญหาว่าถ้าเพื่อนนะคะ ได้ดึงจะดึงขาเราลงพื้นนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ เด็กก็จะได้คิดในส่วนนี้ค่ะ ต่อไปเป็นทักษะการจัดการระบบนะคะ เด็กก็จะได้วางแผนนะคะ ว่าจะไปดึงเพื่อนออกมายังไงให้ออกนอก วงกลมค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ